สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Prehistoric Kingdom นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมมาใหม่นะที่วางจำหน่ายได้ไม่นานนี้นะครับ ตัวเกมก็ยังอยู่ในช่วง Early Access นะครับ นั่นก็แปลว่าตัวเกมก็จะมีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆนะ ตอนนี้ก็อยู่ในเวอร์ชั่น ศูนย์จุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะ ตัวเกมนะครับก็เป็นเกมแนวที่เราจะได้บริหารสวนสัตว์นะ ก็ตามชื่อเกมเลยนะครับ เป็นสวนสัตว์ก่อนยุคประวัติศาสตร์นะ Prehistoric นะครับ โอเค ก็วันนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นกัน ซึ่งวันนี้เราจะมา ลองเล่นเป็น tutorial ก่อนแล้วกันนะ อ่า New Beginning นะครับ เอาละก็ start เลย
Hello? Hello? Testing, testing. One, two, three. Ah, hi! It's so good to finally meet you. I'm Nigel, your park supervisor and head of zoological developments here at Prehistoric Kingdom. Since our last park manager moved to the Americas division, this place has fallen into a bit of a state. Unfinished plans, neglected habitats, all telltale signs of a much-needed makeover. As I'm sure you know, our zoos are a little different, so it's perfectly normal to feel overwhelmed at first. After all, it's hard for most people to imagine what dinosaurs look like, let alone manage them. We're here to change that, and I reckon this will be second nature for you in no time. Right, first things first. I'm sure you're ready to meet our friend down there, so let's make sure you can look around. I'm sending some input controls to you now.
เอาละหลังจากจบ cutscene ของคุณลุงนิเกลนะครับ ก็คุณลุงก็แนะนำตัวนะว่าคุณลุงเนี่ยชื่อนิเกลนะ แล้วก็จะมาเป็น คนฝึกสอนให้เรานะบริหารสวนสัตว์นะครับ โอเค ตอนนี้เขาก็มอบหมายงานแรกให้เราเลยก็คือการควบคุมนะครับ ตอนนี้นะก็เราสามารถเลื่อนจอโดยการกดปุ่ม ดับเบิลยู เอ เอส ดี ได้นะครับ แล้วก็ กดเมาส์สองเนี่ยเมาส์กลางนะครับ แล้วก็มันจะทำให้เราซูมตำแหน่งเขาเรียกว่าหมุนจอได้ เออ แล้วก็ซูมเข้าซูมออกโดยการใช้เมาส์กลางนะครับ แล้วก็กด Q กับ E เพื่อเลื่อนความสูงได้ โอเค
Great stuff. Let's check some auxiliary functions. Try enabling your light.
เอาละภารกิจต่อไปของเรานะครับ นั่นก็คือการเปิดไฟนะ เราสามารถกด L นะครับ จะทำให้พื้นเนี่ยมันสว่างขึ้น นะ แบบนี้นะครับโอ้
And that's why we don't like flash photography. Next, we'll get you on the move. I'd like you to look around the park for a bit and get comfortable with your surroundings. Feel free to mingle with the guests or enjoy some of the creatures on display. I'll check in with you soon.
เอาละตอนนี้นะครับ คุณลุงนิเกลเขาก็ มอบหมายนะครับ ให้เรารอคุณลุงสักพักหนึ่งนะ เดี๋ยวคุณลุงจะไปหางานมาให้เราทำนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถชมสวนนะครับได้เลย อิสระของเราเลยนี่นะครับ ก็เป็นสวนของคุณลุงนะครับ เราก็มาเป็นเด็กฝึกงานนะ อ่านี่ก็เป็นทางเข้านะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าใหญ่มากๆเลยนะนี่ ชื่อว่า Prehistoric Kingdom นะครับ อ่าแล้วก็ข้างในเนี่ยก็จะมีกรงเยอะแยะมากมายเลยนะ ก็จะมีที่เห็นเนี่ยสามกรงหลักๆนะครับ ก็เป็นกรงแรกนี่นะ เจ้าตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อว่า เอ่ออะไรนะ ไดโยซอรัสปะ อ่าไดโยซอรัสนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวใหม่ที่ผมเพิ่งรู้จักเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไหนนะครับ แล้วก็รายละเอียดตัวเกมเนี่ยบอกเลยนะครับว่าสมจริงมากๆเลย ดูตรงผิวหนังของไดโนเสาร์นะครับเนี่ย เห็นไหม มันดูสดใสมากๆ
All right, I hope you're ready to get your hands dirty.
เลยนะครับ เอาล่ะตอนนี้คุณลุงนิเกลก็มา
To start, you'll need to investigate a welfare issue in the paddock from earlier.
แล้วนะ เดี๋ยวเรามาฟังคุณลุงกันก่อน
Caring for the animals should be your number one priority here at Prehistoric Kingdom. If they're not happy, no one's happy. Select one of the animals in the habitat so we can take a look at them.
โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะต้องมาดูแลเจ้า ไดโนเสาร์ ที่มีชื่อว่าไดโยซอรัสนะครับ โอเค เราก็สามารถคลิกไปที่ตัวเขาได้นะ อ่าแล้วไงต่อ
Okay, so this is a Dryosaurus.
อ่าไดโย ซอรัสนะ
This little fella's a small herbivore from the Jurassic, and it looks like their herd needs our help.
เป็นไดโนเสาร์กิน เอ่อกินพืชขนาดเล็กนะครับ
When tackling a welfare issue like this one, you can expand headers inside the animal's info box to learn more about the problem.
โอ เค
Try clicking on the sustenance and enrichment labels.
โอเค คุณลุงเขาก็ให้เรามาดูความต้องการของเจ้าไดโยซอรัสนะ โดยการที่เราจะต้องมาดูค่าเอ่ออาหารตรงนี้นะครับ อาหารเนี่ยรู้สึกว่าจะมีค่าสารอาหาร มีความหิว มีความกระหายน้ำนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้เราดูที่ Entertainment นะ ครับ นั่นก็คือ
As you can see,
ค่าความสนุก
it looks like our previous park manager took the Americas job and ran without much consideration for the animals he left behind.
นะ
While I call up the board members, I'll need you to care for the little ones.
You can start by getting their food situation sorted, some enrichment too. If you get lost, there's an objective prompt on the left side of the screen. Good luck.
เอาละดูเหมือนว่าคุณลุงนิเกลนะครับ จะให้เรา สร้างพวกเอ่อถาดให้อาหารนะ ตอนนี้ในกรงนี้ยังไม่มีถาดให้อาหารเลย แล้วก็เราจะต้อง เพิ่มเอ่อพวกของเล่นให้กับเจ้าพวกไดโนเสาร์นะครับ พวกเขาจะให้สนุกขึ้นนะ อ่ะ ก็ตอนนี้นะครับเราสามารถมาที่ปุ่มสร้างได้ละ Animal Care นะครับ แล้วก็มาที่ ถาดให้อาหารนะครับ นี่เลย นี่ก็เป็นถาดให้อาหารของสัตว์กินพืชนะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงไหนดี เอ่อ เราวางไว้ตรงข้างหน้าที่พักเลยละกัน ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น shelter ของพวกไดโนเสาร์นะครับ เหมือนเป็นที่พักนะ อ่ะ เราวางเสร็จละ ต่อมานะให้เราวางพวกของเล่นนะ ของเล่นตรงนี้ก็เราจะสามารถวางอันไหนก็ได้นะ ตรงนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น เอ่อ ผลไม้แช่แข็งนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เหมือนเป็น <laughs> พื้นปวกอ่ะ เป็นรังปวกอ่ะ ใช่ปะ เราลองวางอันนี้ดูไหม โอเค เราวางไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน ปุ๊บ อ่า โอเค เรียบร้อย นะครับ
Great work getting the Dryosaur paddock up and running again. The board and I really appreciate you stepping up to get this place back on track.
ตอนนี้น้องๆก็มากินอาหารกัน
When you're ready, I'd like you to head over to the old construction site.
ใหญ่เลย น่าจะหิว กันน่าดู นะครับ โอเค ไม่ได้ฟังคุณลุงนิเกลเลย คุณลุงนิเกลให้เราทำอะไรเนี่ย ให้เราไปที่ เอ่อ สิ่งก่อสร้างที่คุณลุงมิเกล mark เอาไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย ผมขอมาดูเจ้าพวกไดโยซอรัสก่อนละกัน ตอนนี้พวกน้องๆเป็นยังไงบ้าง กดคลิกเข้าไปไม่ได้แล้ว คุณลุงบังคับให้เราต้องไปเลยนะครับ โอเค งั้นเราก็บอกลาน้องๆกันก่อน เดี๋ยวมาใหม่นะ เอาละ คุณลุงเขา mark เอาไว้ตรงไหนเนี่ย อ่า นี่ไง คุณลุงเขา mark ไว้ตรงนี้นะครับ
Next, we're going to get ready for a new attraction. I've already sorted the food and enrichment, but I'll need you to do the rest of the heavy lifting. Let's prepare the area by building a generator nearby.
เอาละ คุณลุงเขาก็มอบหมายให้เราสร้างเครื่อง เอ่อ generate ไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็เรามาดูกันว่ามันจะเป็นเครื่องแบบไหนนะฮะ ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นพวกกังหันลมนะ นี่นะครับ เป็น โอ้ เทคโนโลยีขั้นสุดมากเลย อันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ เราสามารถหมุนด้วยการกดปุ่ม Z กับ X ได้นะ โอเค เอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ปึ๊บ อ่ะ โอเคเรียบร้อย
Next up, I'd like you to build an animal nursery in that area there.
แล้วคุณลุง ต่อไปคุณลุงให้เราสร้างเนอร์เซอรี่สำหรับพวก สัตว์นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอนุบาลสัตว์นะ ก็จะมีสองอันนะ อันนี้ใหญ่มากเลย โอ้โห ไม่พอนะ แสดงว่าเราต้องสร้างอันนี้นะ เป็นเนอร์เซอรี่ขนาดเล็กนะ โอเค เราหมุนให้เข้ากับ สีฟ้าก่อน รู้สึกว่าทางด้านหน้านี่จะเป็นทางด้านหลังใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นด้านหน้า เอาละก็ปึ๊บวางไว้ตรงนี้เลยละกัน
Nice job! Select the nursery and open the genetics lab from the pop-up menu.
โอเค ให้เราเข้าไปใน เนอร์เซอรี่นะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปที่ เนอร์เซอรี่เมนูหรอ โอเค โอ้
In case you haven't already realized,
ดูเหมือนว่าตรงนี้เราจะสามารถ
this is where the magic happens.
ฟักไข่ไดโนเสาร์ออกมาได้นะ
Today, I'd like you to incubate a Torvosaurus.
ครับ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าตอนนี้เราจะสามารถฟักได้แค่โทโวซอรัสนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ไม่ <laughs> ผมไม่เคยรู้จักเลยนะเนี่ยโอเค
Quite a fearsome looking fella, isn't it? In here you can find everything you'd need to know about managing an animal.
อ่าคุณลุงก็บอกว่าเราสามารถดูได้ทุกอย่าง
Exhibit requirements, social needs, diet, you name it.
เลยนะครับ สำหรับ เจ้าโท
You can even change how an animal looks, assuming you've discovered all the genetic material.
โวซอรัสเนี่ยก็เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อนะ ดูตรงนี้ได้นะครับเนี่ยอ่า มีดนะ
Here,
กินเนื้อนะครับ
try changing its appearance.
นี่ก็เป็นรายละเอียดนะ อ่า โอเค โอ้โห ลายแบบมันเป็นลายจุด <laughs> ค่อนข้างที่จะน่าเกลียดน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพวกเกล็ดนะ เนี่ย โอ้โห แบบรายละเอียดเนี่ยสุดยอดมากนะครับ ดูกรงเล็บของเขานะครับ แล้วก็ด้านขาเนี่ยรู้สึกว่าจะแข็งแรงพอสมควรเลย หัวเนี่ย เอ่อ ดูแปลกๆนะ แต่ก็โอเค เราสามารถเลือกสกินได้นะครับ นี่เห็นไหม
Did you notice the species name changing?
เออ
Some animals, like the Torvosaurus, have a handful of species to pick from,
โอเค
changing their needs, size, appearance, and even star rating.
ก็จะมีพวกสตาร์ให้เรา
Once you're happy with your selection,
ดูนะ ครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ย
press the Create button at the bottom.
ความนิยมเนี่ยได้รับความนิยมเท่าไหร่ ตอนนี้ก็เป็นสามดาวใช่ไหม ด้านบนนี่นะครับ แล้วก็พื้นที่เนี่ยที่เขาต้องการพวกต้นไม้เนี่ยเป็นต้นไม้ปลายแหลมเนาะเนี่ย สองอันนี้นะครับ เออ แล้วก็พื้นที่ที่เขาต้องการเนี่ยเป็นป่าซะยี่สิบถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ น้ำประมาณสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ เอ่อ ความกว้างเนี่ยประมาณ เก้าพัน ตารางเมตรนะครับ ความสูงแล้วก็ความแข็งแกร่งของรั้วเนี่ยต้องเป็นรั้วระดับสามนะ แล้วก็มีความสูงอยู่ที่ สองจุดห้า เมตรนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดนะ ถ้าเราจะฟักเจ้าตัวนี้ก็จะต้องมีรั้วที่มีความแข็งแกร่งสาม แล้วก็มีความสูงไม่ต่ำกว่า สองจุดห้า เมตรนะครับ แล้วก็ด้านตรงนี้นะ เราสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะฟักเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย แล้วก็ดูเหมือนว่าตรงนี้นะครับ จะเป็นความสูงของมนุษย์นะ เนี่ย สามารถเทียบได้นะ ถ้าเราเป็นมนุษย์เนี่ยจะตัวขนาดไหนของเจ้าตัวนี้นะ ก็พอๆจะอยู่แถวๆลำคอนะ โอเค ตอนนี้เราสามารถฟักเจ้า เอ่อ โทโวซอรัสได้นะครับ โอเค ฟักมา เรียบร้อย นะ
While we wait for our new dinosaur to incubate, we'd better go and prepare that new habitat.
โอเค แล้วก็ คุณลุงเขาให้
Secure fencing is of utmost importance,
เราเริ่ม สร้างกรงแล้วนะ
especially for a predator.
เอาละ
Open the enclosures category and choose a fence type. You'll want to cover the entire perimeter.
นี่ไง นี่นะครับคุณลุงก็เริ่มมอบหมายแล้วให้เราสร้างกรงบริเวณนี้นะ ซึ่งก็คุณลุงเขากำหนดไว้แล้วว่า ให้สร้างตรงเส้นสีฟ้าตรงนี้นะ ห้ามเกินกว่านี้นะครับ งั้นเราก็มาสร้างกัน แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีแค่อย่างเดียวนะ ตรงนี้เป็นกรงที่มีความสูง สี่ เมตรนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งของกรงเนี่ยอยู่ที่ สี่ ดาวก็น่าจะระดับ สี่ เนาะ เอาละ ตอนนี้เราก็มาเริ่มสร้างกรงกันก่อน กำแพงเนี่ยก็ลากยาวเลยเนาะ โอเค ยาวได้เท่านี้ฮะ ปึ๊บ แล้วก็ลากมาตรงนี้ อ่า โอเค เหมือน <laughs> เล่น เอ่อ ขีดเส้นเลยนะครับ เรียบร้อย อ่า ต่อไปก็ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับ โอเค ลากยาวไป ปึ๊บ เรียบร้อยแล้วครับคุณลุง อ่า
Now, with all that sorted, it looks like it's time to release the specimen.
เอาละ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะปล่อยเจ้า โทโบซอรัสนะครับ ที่มีชื่อว่าแองดิวนะ เราสามารถตั้งชื่อให้เขาได้ด้วยนะ สำหรับตัวนี้ก็ชื่อว่าแองดิวนะครับ เอาไปเลย เจ้าแองดิว เข้ากรงของเจ้ากันไปเลย
A beautiful animal indeed, but of course it's still going to need a proper environment, something to make it feel like home. Plenty of vegetation, a lake and a shelter should do nicely.
เอาละ ตอนนี้นะครับ คุณลุงก็บอกว่าเนี่ย ถึงเวลาแล้วที่เราจะปรับสภาพแวดล้อมให้เข้ากับเจ้าเทอร์โบซอรัสนะครับ นี่ก็เป็นเจ้า ไดโนเสาร์กินเนื้อตัวแรกของกรงเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าตรงนั้นก็เป็น กินพืชใช่ไหมนี่ เป็นเจ้าเอ่อไดโยซอรัสนะครับ นี่ อ่ากดเข้ามาดูได้แล้ว ทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดแล้วนะ โอเคเลยนะ ตอนนี้ทุกตัวก็อยู่อย่างมีความสุขนะครับสำหรับเจ้า ไดโยซอรัสนะ ก็จะมีพวกนักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาชมกันเต็มไปหมดเลย สามารถมาดูกล้องแล้วก็ ซูมเข้าไปดูข้างในได้นะ เออ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรามาปรับสภาพแวดล้อมให้เจ้าโทโบซอรัสก่อนละกัน โอเค เราก็มาที่ Animal Care อีกแล้ว เราก็สร้าง shelter ให้เจ้าตัวนี้ก่อนเลย ซึ่งผมคิดว่าจะเอาไว้บริเวณตรงนี้ละกัน ปึ๊บ อ่า ต่อมาก็สร้างสภาพแวดล้อมนะครับ ตอนนี้เราสามารถสร้างน้ำได้แล้วนะ เอาละ ก็ เราสร้างน้ำไว้ตรงนี้แล้วกัน ปึ๊บ อ่า แล้วก็ต้นไม้ ต้นไม้รู้สึกว่าเขาจะชอบต้นไม้ที่มีปลายแหลมใช่ปะ อย่างเจ้าอันนี้นะครับ ชื่อว่าต้นพายปะ เออ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เฮ้ย โอ้ มันออกไปข้างนอกด้วย เดี๋ยวก่อน โอเค เรียบร้อย
Wonderful job. If that Torvosaurus could smile, I reckon it would.
ตรงนี้ผมก็สร้างเป็นโซนป่าให้
You can assess how well designed an exhibit is by clicking on the perimeter fencing.
เจ้าโทโบซอรัสนะ โอเค
Go on,
มีต้นไม้ออกไปข้างนอกด้วยสองต้น
give it a try.
<laughs> โอเค คุณลุง นิเกลให้เราทำอะไรอีกเนี่ย คุณลุงนิเกลให้เราดู เอ่อ สกอร์นะครับ การที่เราจะดู สกอร์นะครับ เราจะต้องมากดที่กรงนะนี่ อ่า
The higher that exhibit scores,
นี่นะ ตรงนี้นะครับก็จะมีสกอร์บอกอยู่ว่า
the more likely our visitors are to donate to the habitat.
สกอร์เท่าไหร่ ตัวนี้ก็เป็นที่ สองร้อยเจ็ดสิบแปด
As you can see, though,
นะ
visibility isn't too great. There must be something we could build.
โอเค คุณลุงก็มอบหมายงานให้เราสร้างเป็นกล้องนะครับ เรานักท่องเที่ยวเขาจะได้ดูได้ แบบไกลๆก็ดูได้นะ ถ้าเรามีกล้องส่องทางไกลใช่ไหม โอเค งั้นเรามาสร้างกล้องส่องทางไกล ให้นักท่องเที่ยวกันก่อน รู้สึกว่าเอ่อจะต้องหมุนมาทางนี้ใช่ไหมอ่าโอเค ปึ๊บสามจุดนะครับ ไหนดูหน่อยสิ ตรงนี้อีกหนึ่งจุด แล้วก็อีกหนึ่งจุด อ่าสามจุดพอดี
Ah, great thinking. With binoculars, guests are able to see significantly further into an exhibit.
ถ้าเราดูในมุมนัก ท่องเที่ยวเนี่ยมันก็
The more visibility coverage, the better.
โอ้ไกลพอ สมควรเลยนะ นี่นะครับ
Speaking of visitors, we should make sure the viewing area has sufficient guest facilities.
โอเค งานใหม่มาอีกแล้ว ให้เราทำอะไรเนี่ย ให้เราวาง เป็นเอ่อโซนขายอาหารนะครับ นี่ก็ดูเหมือนว่าจะเป็น ร้านกาแฟปะ ผมจะเอาวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ตรงไหนดีตรงนี้เนาะ โอเค ทางเข้าเลยนะครับ นี่เลยแล้วก็ <laughs> ด้านหลังเนี่ยเป็นแค่แผงกั้นเฉยๆนะ แล้วก็มี โอ้ มีพวกเบอร์เกอร์นะครับ บอนโต้เบอร์เกอร์ ว้าว น่ากินจริงๆเลย ราคาไม่แพงนะครับ เก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะ ก็มีหลากหลายราคานะ เอ้ย อันนี้เท่าไหร่เนี่ย เก้าจุดเก้า ดอลลาร์เหมือนกัน ถูกสุดน่าจะเป็นอันนี้นะ เป็น เจ็ดจุดเก้าเก้า ดอลลาร์นะครับ แล้วก็มีพวก เอ่อ อาหาร อ่า อาหารเสริมนะครับ แล้วก็มีเครื่องดื่มนะ ต่อมาให้เราทำอะไรต่อ ให้เราวางเอ่อ รูปปั้นของไดโนเสาร์หรือเปล่าเนี่ย Animal นะ โอ้ นี่ไง โอ้ นี่ก็เป็นรูปปั้นนะครับ เราวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ สวยปะอ่ะ อยู่หน้าห้องน้ำพอดีเลยนะ <laughs> โอเค วางเรียบร้อย
Superb! That will keep them both well fed and entertained.
เจ้าตัวนี้ คือตัวอะไรเนี่
All that's left is to connect the paths and let guests find our latest attractions.
ย <laughs> น่า จะไม่ใช่เจ้า โทโวซอรัสนะ เพราะว่ามันมีหงอนตรงนี้นะครับ
Without their support, we wouldn't be able to do what we do.
โอ้ยห้องน้ำทันสมัยมากเลยห้องน้ำเนี่ย พลังงานไฟฟ้าใช้จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นพลังงานสะอาดหมดเลยนะ รู้สึกว่าส่วนของเราเนี่ย ตรงนั้นก็เป็นพลังงานจากลมใช่ไหมที่เราสร้างไปเครื่อง generator เนี่ย นี่นะครับ เป็น turbine นะ แล้วก็อันนี้เป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับ โอ้ แล้วก็รายละเอียดเนี่ยทำมาดีมากเลยนะ ดูดิ เราสามารถ เอ่อ รู้สึกว่าจะสร้างอะไรก็ได้ตรงนี้ เข้าไปได้นะครับเนี่ย โซนขายอาหารก็ได้ น่าจะสร้างได้นะครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่ปลดให้เราสร้างนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ โอเค ดูเหมือนว่าเราจะต้องสร้างถนนให้มันเชื่อมกันนะ แล้วก็ ปึ๊บ ลากไปเลย โอเค เรียบร้อย ครับ
Take a look at that. The park's star rating has increased. Let's see how this kingdom is doing, shall we?
อ่า แล้วก็ดูนะครับ ตอนนี้ park เราก็อยู่ที่สาม เกือบจะสี่ดาวแล้ว เราสามารถเข้าไปดูได้นะ รายละเอียดของ
Huh,
park เรา นะครับ
I haven't seen guest satisfaction numbers that high in a long time. You're a natural. Let's try visiting the animals page.
โอเค คุณลุงนิเกลก็ให้เราไปดูที่แผงของ Animal นะ แต่ผมขอดูตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้ก็มีสภาพอากาศบอกเราด้วย ตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับ วันนี้ก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้น ท้องฟ้าแจ่มใสนะ วันต่อๆไปก็จะมี <laughs> เอ่อ เมฆฝนนะครับเนี่ย อ่ะ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นพวก เอ่อ เขาเรียกว่า แผนการเงินนะ เออ marketing ก็มีนะครับ แล้วก็มีการขุดด้วย โอ้โห ตอนนี้เราขุดไปแค่หก หกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ แล้วก็มี ดี เอ็น เอ ด้วย ตรงนี้ก็เป็น Animal มี Staff นะครับ แล้วก็มีพวก เอ่อ Structure นะ ก็คือสิ่งก่อสร้างนะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อของ park เราได้นะครับ แล้วก็ กำหนดสีได้ด้วยนะ ตอนนี้ park ของเราอยู่ที่ สามดาวเกือบครึ่งนะ มีนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งหมด สองร้อ เก้าสิบสามคน อ่ะ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ ดาวนะครับ ก็ park ของเราเนี่ย เรียกได้ว่าสะอาดมากนะ โอเค งั้นเราไปเช็คที่ Animal กันก่อนละกัน
As I suspected, everyone in the park seems to be doing great. However, it does seem a little dinosaur heavy, no? I think it's time for one final attraction, the woolly mammoth. Head on over to excavations. We should have a dig site ready to go in Siberia.
โอเค ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ คุณลุงนิเกลเนี่ย จะให้เราไปขุด เอ่อ ดี เอ็น เอ ของแมมมอสนะที่ไซบีเรียนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ย park ของเรามีเจ้าคอยาวด้วยเหรอเนี่ย ชื่อว่า เอ่อ เทเลแลนด์นะครับ เอาล่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มขุดซากฟอสซิลของแมมมอสก่อนเลยกัน โดยก็จะมีจุดอื่นๆนะให้เราขุด แต่ว่าตอนนี้มันล็อกนะ ตอนนี้เราจะไปที่ประเทศรัสเซียนะครับ โอเค แล้วก็นี่ไง โอ้โห แมมมอสนะครับ รู้สึกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยจะชอบกันมากเลยนะ ให้ความสนใจอยู่ที่ ห้า star เลยนะครับ เป็นสัตว์ที่กินพืชแล้วก็กินผลไม้นะครับ สำหรับแมมมอสเนี่ย งั้นก็มี skin ให้เราเลือกด้วยว่าเราจะเลือก skin ไหนนะ งั้นเราขอ skin ดั้งเดิมของแมมมอสเลยละกัน ปึ๊บ กดค้าง โอเค confirm ไปนะครับ
Great! Let's head back to the nursery and get started on those mammoths.
ต่อมาคุณลุงเขาก็ให้เรา เอ่อ เรียกว่าฟักไข่เจ้าแมมมอสทั้งหมด ห้า ฟองนะ งั้นเราก็มาที่เนอร์เซอรี่ แล้วก็นี่ไงแมมมอสนะครับ โอเค สำหรับแมมมอสเนี่ยดูรายละเอียดนะครับ ก็จะมีขนปกคลุมเนาะ ก็หลายๆคนก็น่าจะรู้จักเจ้าตัวนี้กันดีนะ โอเค ถ้าเทียบความสูงของมนุษย์เนี่ย โอ้โห ดูดิ มนุษย์อยู่แค่แถวๆปากของเจ้าแมมมอสเองนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ต้องการพื้นที่ป่าสัก ห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็กรงเนี่ยสูงแค่หนึ่งเมตรก็พอนะครับ แล้วก็ความแข็งแกร่งหนึ่ง สำหรับเจ้าตัวนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นอะไรที่ friendly เหมือนกันนะเนี่ย งั้นเรามาฟักเจ้าตัวนี้ห้าตัวกันเลยแล้วกันนะครับ โอเค ห้าตัว เรียบร้อย
While they're incubating, we should prepare their new home. There's a paddock ready nearby, but it's filthy from housing a previous occupant. First, let's correct those feeders. Set up one to stock plants and the other to stock fruit.
เอาละตอนนี้คุณลุงก็มอบหมายงานใหม่ให้เรานะครับ ก็คือให้เราไปที่กรงแมมมอสนะ แล้วก็ไปเซตถาดอาหารนะครับให้เป็นผลไม้แล้วก็พืช อย่างละอันนะครับ เออ โอเค ตอนนี้ก็มาดูเจ้าคอยาวกันก่อนแล้วกัน โอ้ย ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่ให้อาหารนะ โอ้ ที่ให้อาหารก็จะ สูงๆแบบนี้นะครับ เป็นช่อๆแบบนี้ โอเค งั้นเราไปที่กรงแมมมอสกันก่อน ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นกรงของแมมมอสครับ แล้วก็มีขี้แมมมอสเต็มเลย <laughs> โอ้โห โอ้โห ขี้เต็มเลย กองเบอร์เริ่มนะครับ โอเค งั้นเราก็มาเซตถาดอาหารนั้นก่อนละกัน ถาดอาหารตอนนี้ก็จะเป็นเนื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะเซตให้เป็น เอ่อ ผลไม้ อ่า แล้วก็อีกถาดหนึ่งเป็น ใบไม้นะ เป็นพืช อีกถาดอยู่ไหนนี่ไง โอเค edit ก่อน แล้วก็ให้เป็นพืชนะครับ
If animals aren't eating high-quality food, low nutrition could lead to weak immune systems and excess animal waste.
เรียบร้อย
<sighs> Looking at the state of this paddock, it appears the previous park manager wasn't particularly mindful of that. Feces, scat, however you wish to refer to it, will always be something we need to manage. I know it's not exactly what you signed up for, but we need to get all that dung removed. And well, only one of us is out in the park. So...
โอเค คุณลุงนิเกลก็บ่นไล่ยาวเลยนะครับ ก็คือกรงเนี่ยมันสกปรกมากเลย แล้วก็มันจะทำให้พวกสัตว์ที่เรา ฟักขึ้นมาเนี่ย พอปล่อยออกมานะครับ มันจะทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ย อ่อนแอนะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ทำให้อาหารเนี่ยมีสารอาหารครบ สำหรับ ให้คุณค่าทางอาหารให้พวกสัตว์ต่างๆนะครับโอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามา เคลียร์ขี้กันก่อนแล้วกัน ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย
As the park grows, you'll find it harder to micromanage each habitat.
ตอนนี้ เราก็
For that, you'll need help from some teensy tiny employees, dung beetles.
ทำความสะอาด กรงนี้เรียบร้อยนะครับสะอาดเอี่ยมเลยดูดิ
Their nests are essential in automating the disposal of feces.
โอเค คุณลุงนิเกลก็จะ
So let's put a few in now.
มอบหมายงานให้เรา อีกแล้ว ให้เราทำอะไร เอ่อ ให้เราสร้างเป็น เจ้า รู้สึกเป็นรังอะไรสักอย่างนะครับ เอ้ย เออเป็นรังของเหมือน เอ่อ แมลงที่มันอยู่ในขี้ควายอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กุจจีวะ <laughs> นี่นะครับ ดูดิ มันปั้นขี้อ่ะ <laughs> สามจุด เออ เพราะว่าขี้แมมมอสเนี่ยมันกองใหญ่แล้วก็เหม็นมากนะครับ สำหรับเจ้า พวก เอ่อ แมลงปั้นขี้เนี่ย มันก็จะไปจัดการของขี้นะครับ โอเค เรียบร้อย
I think that just about does it. The paddock looks cool,
เรามาดูเจ้าแมงกุจิอ้าวไม่มีแล้ว
pardon the pun, and everything appears to be in tip-top condition.
อันนี้ไง เป็นแมลงปั้นขี้นะครับ
Now, if you wouldn't mind doing the honours,
ดูดิ
I believe we're due for some arrivals.
มันเล่นขี้นะจะบอกให้ <laughs> โอเค ต่อไปก็คุณลุงให้เราทำการปล่อยเจ้าแมมมอสนะครับ อันนี้ก็เป็นบ้านของเจ้าแมลงเล่นขี้ เอ้ย ปั้นขี้นะ <laughs> โอเค ก็เอาละ เดี๋ยวเรามาปล่อยแมมมอสกันห้าตัวนะครับ เป็นตัวผู้หมดเลยนะ เลือกมาทีเดียวเลยห้าตัวปุ๊บ release นะครับ โอเค ห้าตัวเรียบร้อย
There they are, Mammuthus primigenius, trumpeting in the snow for the first time in nearly four thousand years.
ตอนนี้ก็ เข้า cutscene นะครับ นี่แมมมอสของเรานะ
There's something distinctly beautiful about Ice Age megafauna. Their ability to thrive in the harshest conditions is something I believe we should all strive to admire.
สัตว์ยุคก่อนประวัติศาสตร์เนี่ยก็ดูน่าหลง ไหลดีนะครับ
Today you've helped give something back, not just to our park, but to the world.
โอเค ดูเหมือนว่าคุณลุงนิเกลเนี่ยจะเริ่มบอก ลาเรากันแล้วนะครับ
Ah, sounds like that will be for me.
เนี่ย
We're all done here for today,
อ่า วัน นี้เราก็ทำงานได้ เรียบร้อยดีนะครับ
but I'm really glad to know the park will be in safe hands. From now on, it's all up to you. Talk soon.
โอเค คุณลุงนิเกลก็เรียกได้ว่าไว้วางใจเราแล้ว ตอนนี้เราก็มีอิสระในการทำอย่างอื่นนะ แล้วก็ทำอะไรได้ตามใจชอบเลยนะครับ ก็สำหรับใน part นี้ก็เดี๋ยวเราก็ขอตัดจบไว้ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันเนาะ เรามาฝึกสอนนะครับกับคุณลุงนิเกลนะ แล้วก็ใน part หน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดเป็นสวนของผมเองนะครับ โอเค วันนี้เราก็มาช่วยคุณลุงนิเกลจัดการ park นะ เอาละสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ